สวัสดีจ้าพบกับช่องไทบ้านบันเทิงโชว์มื้อนี้พามาโชว์ หาสื่ออันบักกล้วยผลไม้เอาไปกินอยู่ในบ้านเนาะเก็บตัวโควิดอยู่บ้านหากินผลไม้
นี่แม็กน้ำเด้อ
หรอนี่เอาอันนี้แหม
อะไร
อันนี้แหม
นี่
ตา หวีจักบาทใหญ่แห้งค่ะ
ไงนี่ไง
กล้วยบ้านเฮาเนาะ
ไปบ้านจ้ะ
เขาเอิ้นกล้วยอีหยัง
กล้วยน้ำว้านี่แหละ
โอ้กล้วยน้ำว้าบีบเริ่มเลยเพื่อน
เออนี่ใหญ่มากเลย
หวีเท่าไหร่คะ
ตัวนี้50 บาทค่ะ
น่าดูสิ 50 บาทหวีโย้ย ใหญ่เท่าหัวสะ ดูหน้ากงหน้ากากก็มีนี่หน้ากากสีดำขายจังได
100จากกล่องหนึ่ง
นี่
ตัวนี้30 บาท
เออเอาแน่อันนึง
ตัวนี้สี่ นะความหนา สี่ชั้นเลยเนอะ เฮ้ย
ออกนอกบ้านเขาบอกว่าให้ใส่หน้ากากอนามัย ให้ใส่ถุงยางอนามัยเวลาออกนอกบ้านน่ะ เว้ยถุงยางหรือว่าหน้ากากอนามัย นี่แม่เธอขายหน้ากากเยอะแยะทำไมเธอไม่ใส่ เนี่ย คุณนายเอานี้นะเนี่ยสีดำ
อ่า รู้จัก
ดูเดี๋ยวนี้เขาก็ซื้อหน้ากากขาย
ไลฟ์สดอยู่นะ อย่าไลฟ์
อันนี้เดี๋ยวนี้เขาก็ขายอันนี้เนาะขายหน้ากากหน้าเบืองร้านผลไม้เห็นไหม
ตัวนี้ นี่กล่องละ 100 เจลก็มีนะคะในเจลก็
เจลก็มีดูสิ
85 บาท
มาเบิ่งอเดอร์กล่องละ100กับ85 บาทอันนี้ก็ อันอย่างนี้แบบเป็นแพ็ค 30 กว่าบาท
ตัวนี้ 25ของเด็ก
นั่นเห็นบ่ล่ะมีเบิดเลย
ตัวนี้ของคนใหญ่
ตา
ของผู้ใหญ่สีดำแล้วก็สีฟ้า
โอ้ย นั่น
สีชมพูก็มี
สีชมพูก็มี
นี่กล่องนี้สีชมพูเนี่ย
อ๋อ
กล่องนี้สีชมพู
เนี่ยสีชมพู
ใครชอบสีอะไร
มาดูนะตรงสี่แยกบ้านนานวลเนาะ แยกบ้านนานวล แยกบ้านห้าวนี่ผลไม้ก็มีเยอะแยะเลย
อยากกินส้มตำ
กินส้มตำก็ต้องซื้ออะไรนะไปซื้อหรอไม่ตำเอง
ไปซื้อทุ่งนานวล
อ๋อซื้อทุ่งนานวล จ่ายตังค์แล้ว มีหอดบักเกียง
จ้า
เนาะ
หวานหวาน
บักเกียงหวานๆเดี๋ยวนี้เขาขายของเขาก็ต้องมีเจลแอลกอฮอล์เห็นไหมทุกที่แหละเนาะเราไปเห็นก็จะเป็นอย่างนี้แหละดูสิเนี่ยขาเลาะนะคะ
จ้า
ดู หน้ากากหน้าเกิดก็ไม่ใส่ แหม ขาเลาะประจำหมู่บ้านแซงหน้าฉันไปแล้ว <laughs> ดูน่ะถนนก็จะเงียบเลยเนาะพี่น้องไปใส่มาใส่บ้านเท่านี้เขาก็ใส่หน้ากาก
นี่อย่างเนี้ย
อันนี้อนามัยกันเบิดแหละพี่น้องดูแลตัวเองเนาะ
เดี๋ยวนี้ไปไหนก็ต้องพก
มันเป็น ใช่แล้ววันนี้ก็มันเป็น วันแรงงานด้วยนะคนอาจจะกลับมาบ้านบ้างก็มีเราก็ไม่รู้ใครบ้าง มันก็มีอยู่แล้ว แต่ก็บ่ได้ว่าบ่ได้ให้บ่ขายของ เฮาก็ขายปกติก็หน้ากากผ้าหน้ากากอนามัย เห็นบ่แม่ค้านี่
บางคนก็บ่หยุดทำงาน
จ้า ไม่ทำงานก็เอาอะไรกินคะ เยียวยาก็ยังไม่ได้บอกว่ามีเนาะ เนี่ย ดูสิ ยอดเยี่ยมมากเลย คนขายของก็มีแมสปิดปาก มีเจลแอลกอฮอล์ให้ลูกค้า
หมู่บ้านฝนตกแฮง
โอ้ เนาะ เดี๋ยวเขาก็ได้หว่านข้าวแล้วมั้ง
เขาก็หว่าน
เราก็ออกมาหากินตามประสาเราเนี่ย มาหาซื้อของแล้วก็เข้าไปบ้านพี่น้อง ว่าจะมาซื้อผลไม้ได้ฮอดหน้ากาก ดูสิ เดี๋ยวนี้ของจำเป็นเด้อดีหน้ากากเนี่ย
ใครมาก็ต้อง
จ้า ไม่ใช่ใส่ใต้คางเนาะ
ห้ามใส่
แต่บักกล้วย
ได้ฮอดไข่อีก
โอ้ ได้ฮอดไข่ เดี๋ยวอันนี้ไปวางไว้ก่อน ไข่ได้มาจากกองทุน
บ้านน้องจามก็มี กองทุนก็มี
อันนี้ก็จะจบคลิปนี้ไปด้วยบักกล้วยงามๆ ขอบคุณสำหรับการติดตามช่องไทบ้านบันเทิงโชว์ อย่าลืมกดติดตาม ดูแล้วก็ต้องกดด้วยนะจ๊ะ กดติล่ะ กดสิคะ กดติดตาม